สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MonniMallika Blog นะคะ Ciao a tutti วันนี้นะคะมอนนี่ก็อยากจะมาเอ่อเล่าเรื่องเกี่ยวกับการเป็นติ่งแบรนด์สกินแคร์ตัวตัวหนึ่งที่เอ่อมอนนี่ได้ใช้แล้วรู้สึกว่าแบบ oh my god มันดีมากๆเนี่ยนะคะ แบรนด์ที่มอนนี่พูดถึงนะคะมอนนี่เชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักค่ะ แบรนด์ไทยที่ชื่นชอบมาแบบนานกว่า สอง ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่มอนนี่มาอยู่เมืองไทยเนี่ยมอนนี่รู้สึกว่าไม่มีสกินแคร์ตัวไหนที่สามารถทำให้มอนนี่แบบ ใช้ซ้ำแบบตลอด แบบสกินแคร์ที่มอนนี่พูดถึงก็คือ นี่เลยค่ะสกินแคร์ของ Dr.PONG ค่ะ แนะนำสกินแคร์ตัวโปรดของมอนนี่ให้ทุกคนรู้จักค่ะว่ามันดียังไงค่ะ คืออยากจะบอกว่าตอนแรกอะมอนนี่ไม่รู้จักสกินแคร์ตัวนี้เลย แล้วก็มันมีช่วงหนึ่งอะที่มอนนี่อะย้ายมาจากเมืองนอกมาอยู่เมืองไทยนะคะ แล้วช่วงนั้นน่ะผิวของมอนนี่อะเจอปัญหาเรื่องเอ่อผิวแพ้ง่าย แพ้ฝุ่นสิวขึ้น แพ้น้ำ น้ำก๊อกอะไรประมาณนี้ แล้วเราก็ไปศึกษาข้อมูลว่ามันมีเอ่อสกินแคร์ตัวไหนบ้างที่ช่วยแก้ปัญหา เหล่านี้ได้นะคะ ก็ไปเจอเจ้าตัวนี้มานะคะ ก็คือเป็นแบรนด์ของ Dr.PONG นะคะ และหลังจากวันนั้นมาถึงวันนี้ก็ใช้ Dr.PONG ตลอดเลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่า มันคุ้มค่าแล้วก็ใช้ดีมากๆ คือเซรั่ม Barrier X Ultimate Defensive Serum นะเซรั่มตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็จะช่วยไปบำรุงให้ผิวกลับมาฟื้นฟูแล้วก็แข็งแรงอีกครั้งค่ะ ตัวนี้นะคะมีไนอาซินาไมด์นะคะ นอกจากจะช่วยลดความมันลดสิวแล้วยังจะช่วยลดรอยดำที่เกิดจากสิวแล้วก็ทำให้หน้ากระจ่างใสด้วยนะคะ อีกอย่างนะคะมอนนี่ก็ใช้มาสี่ขวดแล้วทุกคนคือแบบมันดีจริงๆค่ะ และอีกอย่างนะคะตัวนี้เราจะไม่ได้เห็นผลภายใน สองถึงสาม วัน คือส่วนตัวแล้วเห็นผลประมาณเกือบจะหมดขวดแล้ว ก็คือเห็นผลว่าหน้าดีขึ้น ผิวเริ่มกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะมาในปริมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ คือมอนนี่รู้สึกว่าราคาเนี่ยไม่แรงเลยนะคะ คือราคาดีมากๆ แล้วก็คุ้มค่ามากๆกับเซรั่มตัวนี้ คือแบบอยากให้ทุกคนไปลองจริงๆว่ามันใช้ดีจริงๆค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ ลดสิวอุดตัน สิวอักเสบ รูขุมขนกระชับมากนะคะ แล้วถ้าใช้ตัวนี้เป็นประจำนะคะ มอนนี่รับประกันเลยว่าสิวจะไม่ค่อยขึ้นค่ะ เนื้อน้ำเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อเหลวๆแบบนี้เลยเนี่ย ทุกคนเห็นไหมว่า เราจะสามารถใช้กับสำลีนะคะหรือไม่ก็ตบๆไปบนหน้าแบบนี้ก็ได้นะคะโดยที่ไม่ต้องใช้สำลีถูไปราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะคุ้มค่ามากๆเลยนะคะให้ทุกคนไปลองใช้ดูนะคะว่าชอบหรือไม่ชอบแต่ส่วนตัวเรารู้สึกว่าเรามันสำหรับเรื่องสิวอะก็ต้อง Dr.PONG อยู่แล้วลองพิจารณาอีกทีนะคะว่าแบรนด์ของเขาดีจริงเรื่องสิวเนี่ยหรือผิวแพ้ง่ายต้อง Dr.PONG เท่านั้นค่ะให้คะแนนหนึ่งเต็มสิบก็ให้ไปเลยสิบ สิบ สิบ บวกบวกเลยค่ะ มีสาขาทั่วประเทศไทยแล้วนะคะ เขายังสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ในแอป Shopee หรือแอป Lazada นะคะสำหรับใครที่สนใจก็เดี๋ยวมอนนี่จะแปะลิงก์ไว้ในใต้คอมเมนต์ให้นะคะสำหรับใครที่สนใจเวลาสั่งซื้อในแอปออนไลน์เนี่ยเขาจะมีสมุดแบบนี้ให้ เผื่อเราสนใจทดลองผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ เราก็ ดู ประวัติของสกินแคร์หรืออาหารเสริมแต่ละอย่างของเขาได้ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะฝากเป็นกำลังใจให้มอนนี่ด้วยนะคะเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ลงในช่อง YouTube เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้า ลงคลิปใน YouTube หรืออาจจะไม่ค่อยกล้าคือแบบไม่เขิน เขินอายอะไรประมาณนี้ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปของมอนนี่ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบาย